อีหลีความสุนที่ซาบซึ้งตึงใจ ว่าด้วยความงามของธรรมชาติสร้างไว้งานศิลปะสร้างความเข้าใจสุนทรียภาพซาบซึ้งความงาม
ครับอันนี้ก็เป็นกลอนลำจากคุณแม่ ราตรีศรีวิไล ดรศิลปินแห่งชาติของจังหวัดขอนแก่นนะครับ
พอสัวผลเอาเจ้า จึงจึง จึงจึง เนี่ยมันสิไปใส่เสีย เสียงลำแคนของดินแดนอีสานสุขี Amazing อีหลีความสุนที่ซาบซึ้งตึงใจ ว่าด้วยความงามของธรรมชาติสร้างไว้งานศิลปะสร้างความเข้าใจสุนทรียภาพซาบซึ้งความงาม งามเรือลำสัตสินหมอลำไม่มาตั้งแต่ปูงามเรือลำเรือลำสัตสินหมอลำไม่มาตั้งแต่ปูแต่ปูแต่ปูโบราณเขาเก่าเฮากบหากกะละพ่อแม่สอนมาสืบให้ตาเลว่าให้ยายให้ยายไตตามลำถึงหวักกับคืนเลียวหลังแล่นะบางทีไปที่มาพายังยืนอยู่ให้ลูกหลานหับผู้ถึงเท่าสู่วันเสียงแข่งกันเพลงก่อนขับขานเสียงแข่งกันเพลงก่อนขับขานมาคือจิตวิญญาณลูกอีสานพันแห่บ่พันแปะเสียงแคนเห็นหาวเห็นหักเห็นเห็นเห็นหาวเห็นหักเห็นเห็นเห็นหักแต่ข่าวเดือดดำแต่เสียงกันหักเล่นเต้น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 เล่นต่อยเล่นเต้นต่อยเล่นเต้นเสียงแคนออกดอยเล่นกันเสียงแคนออกดอยจังว่าต้องลูกไปละมาต่อยลูกปูลูกปูเฮ็ดโยโยย่อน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 ผู้โยโยย่อนย่อนมาลงก่อนใส่กัน อะ คุณพ่อประมวลสุดยอด
ครับ โอ้สุดยอดครับอันนี้ท่านคุณพ่อประมวลพิมเสนนะครับท่านประธานนะครับ
เอาวันนั้นต้องเพชรมาก่อนน้ำเนี่ยจึงมาเดี๋ยวเนี่ยจะไปเกี่ยวเองขนาดนี้
เอ่อศูนย์ประชุมนะครับ เฉลิมราชนะครับ การการมาร่วมกิจกรรมต่อการชุมชนของเรานะครับ
สะอ่อนความงามในธรรมชาติสร้างสรรค์ สิ่งเกื้อกูลกันหมอลำสุขสันต์ท้องไม่เคยขาดแคลนหมอลำอยู่ใสต้องมีคู่ใจเสียงแคนเล่นเต้นขับกล่อมพี่น้องแฟนๆให้ส่งใจแดนเสียงแคนเสียงลำส่งใจแดนเสียงแคนเสียงลำส่งเสริมเพิ่มพูนเกื้อหนุนทุนทางวัฒนธรรม
ก็ตอน
เสียงแคนเสียงลำเป็นสื่อกลางระหว่างคนอีสานกล่อมเกลาจิตใจส่งสุขให้อาภิรมย์สำราญสืบทอดกันมายาวนานเป็นที่กล่าวขานขับนำลำนำ หมอลำมุนมั่งคู่บานหมอลำมุนมั่งคู่บานเฮาเจ้าอีสานให้คงไว้มันแกนมองเห็นเอกลักษณ์คาลำคาลำโอคาลำคาลำให้คุณทำอยู่คู่ไทยมีใบมีกกมีเงามีใบมีกกมีเงาแต่คะแนงของเงาไปนำต้นนำงา เริ่มอยากไปน้ำต้นบางงาต่อยอดทางสามารถตะกกหักเงา ของเฒ่าปู่ย่าเฮาอย่าหลงของเก่าอย่ามัวมองของใหม่อย่าหลงของเก่าอย่ามัวมองของใหม่ให้เอาใจใส่ด้วยใจหักคง ให้เสียงแคนเกลียกลอเสียงลำไว้
เอาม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 าเอาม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 าเที่ยวเฮฮาที่เมืองแก่นคอนสาวงามเป็นตาอ่อนซอนสาวงามเป็นตาอ่อนซอนที่เมืองแก่นคอนสาวงามตา พระธาตุพนมเป็นที่เข้าใจ มีเวลามาเที่ยวมาเที่ยวที่เมืองขอนแก่นดอกคูณเสียงแค้นงานไหมหมู่นั้นก็เชิญมามามันแลมานั้นละนาโลหันนาหอมาลาบ้านเคยหอมาลาพระพา
ฮะ ไปก่อน
ค่ะ
กิน
ค่ะ
กินไม่
โอเคค่ะ
พยุงเหรอเนี่ยสามหมื่นประเด็น
แต่เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
ทีมงานนี่แหละ
ขออนุญาตนิดนึงก่อนติดต่อค่ะ
ลูกหลาน ทีมงานของวงเพชรรุ่นหลวงพ่อตั้งซื้อวงให้นี่แหละ
ขอบพระคุณมาก ว่าให้นั่งได้ค่ะว่าให้นั่งว่าท่านให้นั่งว่าท่านอนุญาตค่ะ อันนี้เป็นเวทีหมอลำหรือว่าท่านอนุญาตให้นั่งโอ้ยอ่อนซ่อน ก็ยังว่าเตรียมมือกอง ให้แน่เนาะ ว่าตอนวันที่นั่นที่นี่ดอกมือนี่เจ้าภาพแล้ว วันซ้ำนี่แต่ บัดที่นี่ต่อไปจะขออนุญาตค่ะพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระธรรม พระดิโลกเข้าละพระวชิระดิโลก ซื้อใหม่ซื้อเก่ากับขังคือเก่า หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลพระลับ ตอนนี้สิขออนุญาตยืมตัวผู้สิเรียนหมอแค้นทั้งหมดออกมาค่ะคณะกรรมการคัดของมา